หนึ่งวันพันเหตุการณ์มีอยู่จริงค่ะ ปัญหามีให้แก้ทุกวันค่ะ ปัญหาเกิดวันนี้ก็ต้องแก้วันนี้นะคะ ถ้าปล่อยไว้แก้พรุ่งนี้อาจจะไม่ทันค่ะ เพราะพรุ่งนี้อาจจะมีปัญหาใหม่เข้ามาก็ได้นะคะ ภูต้นน้ำปกติเราจะลงคลิปอาหารเยอะนะคะ ช่วงนี้โจคิดว่าจะเปลี่ยนการ present สักนิดนึง พยายามลงบรรยากาศทั่วไปให้ทุกคนเห็นนะคะ โจก็เดินเก็บบรรยากาศทั่วๆไปมาฝากค่ะ ตอนที่เก็บบรรยากาศนะคะ ลูกค้าก็กำลังเดินเข้ามาเช็คอินห้องพักนะคะ แล้วก็มาเจอน้าหญิงนะคะ staff อาวุโสค่ะ แกก็แจ้งปัญหาเกี่ยวกับการทำงานในแก่งทันทีเลยค่ะ โจไม่รอช้านะคะ รีบเดินข้ามถนนเลยค่ะ มาเรียกเด็ก staff ปกติ staff โจก็จะเรียกคุยบ่อยนะคะ แต่ก็มีบ้างเด็กๆนะคะทำงานก็คือมีหลุดกันบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานไม่แจ้ง หรือว่าลูกค้าไม่แจ้งเนี่ยโจก็จะไม่ทราบเลยนะคะ ลูกค้าที่มารับบริการจาก staff ภูต้นน้ำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับบริการไม่พึงพอใจ หรือว่า staff ของเราบริการไม่สุภาพก็สามารถแจ้งโจได้นะคะ ถ้าอยากให้ภูต้นน้ำเนี่ยมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็แจ้งโจได้เลยค่ะ เวลาเด็กๆไปทำงานในแก่งเนี่ยโจไม่เห็นหน้างานแล้วก็ไม่ทราบเลยนะคะ ถ้าไม่มี feedback จากลูกค้าเนี่ยก็คือจะไม่รู้เลยว่าเด็กๆเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่ามาแล้วไม่เจอโจนะคะ สามารถก็สามารถแจ้งน้องผู้จัดการคนนี้ได้เลยค่ะ น้องปอนะคะ น้องสาวโจเองก็คือรับเรื่องไว้ณตรงนี้ได้เลย